มาทุกคนตกแต่งบ้านกัน
โอ้โห subscriber เรา
อวดกันนี่หว่า
165,000
เธออ่ะชอบอวดเรา
มาดูสตูดิโอเราเร็วมันดิ
อีกแล้วให้เราไปดูอีกแล้วอะไร ทุกคนนะคงชอบอวด กด L มาในคอมเมนต์กด
Subscriber เรา
L นะคุณ เออ กลับไปที่ฐานเราแหละ
ขอบคุณนะทุกคนสำหรับ subscriber 200,000 คน
ฉลองไหมล่ะ เขาไม่ฉลองหรอก ฮ่าฮ่า
เฮ้ย subscriber เราค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
นี่นะคงน่า
เราได้ 10ได้
จะแพนิคทำไมอ่ะ
เฮ้ยคลิปหนึ่งเราได้ 50,000 วิวเนี่ย
ไม่ได้ทุกคนอ่ะ ไม่กด subscribe เรา
โอ้โห
แล้วคุงรวยเลยเห็นไหม แค่นั้นเองเหรอ ฉันทำได้เยอะกว่านั้นนะ
<laughs> ทำนั้นได้หม่อมดิ
ทำไมอ่ะ นกคุง เยอะอะไรอ่ะ ใครจะอยากได้วะ ตอนแรกเราก็นึกว่าสีทองอ่ะ
เธอใช้กล้องนั้นอยู่อีกเหรอ กล้องนั้นตั้ง900 ปีที่แล้วนะดูกล้องเราดิ
ไหน เออ เขาก็ใช้100 ปีที่แล้วปะ
อือหือ
ได้เราคงจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
โอ้โหคงเยอะเลย โอ้เราได้ตำนานนั่นดิ
ฮะ
ตำนานอยู่นะน้ำเด้ ตำนานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ๋อเพิ่งรู้แล้วว่า epic อะ ไปร้านเฟอร์นิเจอร์ดีกว่า อือหือ ซื้อควาเรียมมาดีกว่า
อะไรอ่ะ
พอเราจะตั้งชื่อปลาเราว่าฟิชชี่นะ เออแบบนี้ดีขึ้นเยอะ อ๋อใช่สำหรับคอมใหม่โอ้โห
อะไรอีกแล้วว่าทุกคนไม่ชอบเลยอ่ะ
<laughs> โอ้โห
แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ
เฮ้ยมินดี้ มีอะไรจะโชว์เธอ
อีกแล้ว
แล้วมีสัตว์เลี้ยงให้เธอ
ไม่เชื่อ
มาหาแล้ว
หืมอะไร
เนี่ยไป
อ้า
อัดก่อนอัดก่อนโอเคทุกคนตึ๊ด
อะไรของเธอเนี่ย
เฮ้ยเราได้ตัง
อ๊ะ
50,000 100,000 วิวเนี่ยโอ้ย
<laughs> ทุกคนดูสิ คนนี้เขาตกน้ำอ่ะ
หน่อยน้ำดิโอ้
มาเจ็บเหรอเจ็บกว่า
อ๋อมันมี setting นะที่ไม่ต้องโชว์สัตว์เลี้ยงอะ
เธอผลักเราก่อน
เจอดีกันแน่มันเด้
ได้
เฮ้ย เยอะจริงๆเลย
อือหือเหรอ
ทุกคน ตอนนี้เพราะเราต้องการ 500,000 subscriber นะทุกคน ช่วยเราโดยการกดไลค์กด subscribe นะทุกคน <laughs> ไหนๆเรามีอยู่ 200,000 subscriber เราขยายฐานของเราดีกว่า
ฮะ
ไม่ขยาย
โอเคมาทุกคน เรารวยแล้ว <laughs> ซื้ออะไรดีนะ อุ๊ย เราซื้ออันนี้ได้ แต่ว่า ฉันต้องการไม้น่ะ ฉันไม่มีไม้ฉันอันนี้ไม่ได้
ว่าไงมันดิเมื่อกี้ได้จะซื้อไมโครโฟนเพื่อไปร้องเพลงร้องไห้เหรอ <laughs> ไม่
จริงเหรอ
เมื่อกี้เราเปิดซื้อ
<laughs>
เมื่อกี้มันเขียนบนหัวเธอว่าโอไฮโอ
เป็นไงล่ะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวใครจะไปเอาสกอร์เปียนนี้วะ ใครจะนั่งอันนี้เนี่ย
ก็อีนุ่นก็เท่ดีนะ
ใครจะออกกำลังกายเป็นยูทูบเบอร์ เล่นเล่น ซื้อน้องฟิชชี่ตัวนี้ดีกว่า
เฮ้ยสวยเก้าอี้นี้ก็สบายดีนะ
ฮะ จริง
ทำคลิปดีกว่า
ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงนี้ไหมทุกคน ทุกคน พวกเรากำลังจะอัดคลิป ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คนอ้วนนี้เป็นกำลังใจอยู่ อุ๊ย ได้โคตรเยอะเลยอ่ะ อะไร ดูดิทุกคนดูดิ เราถ่ายคนอ้วนคนนี้ได้โคตรเยอะเลยอ่ะ
ทุกคนขอบคุณสำหรับ 300,000 Subscriber นะทุกคน
โหทำมาเป็นได้เยอะ ได้ทุกคนมาช่วยเป็นกำลังใจหน่อย ใครอยู่ทีมเรากด subscribe นะ ใครอยู่ทีมน้องคงกดไลค์
ใครอยู่ทีมมันที่กดขยะนะทุกคน
ฉันไม่ฟังที่เธอพูดหรอก ทุกคนอย่าฟังที่น้องคงพูดนะ
ทุกคนขอบคุณสำหรับเงิน1 billion
แค่นั้นเองเหรอ ฉันทำได้มากกว่านี้
ทำไมเงินอยู่แค่88 ล้านจริงดิมันมีอยู่1 billion
ไม่ได้แล้วทำไม
ทุกคนขอบคุณนะทุกคนสำหรับ subscribe แต่ว่าเราทำได้ดีกว่านะ
แล้วคงเขาอวดอะทุกคน
ทุกคนพวกเราใกล้ subscriber 400,000แล้วขอบคุณมากเลยนะทุกคน
โหหน่อยแน่นะคุง ทำได้ดีกว่านี้ ไม่ดูดิ มินดี้มี subscriber โคตรเยอะเลยอะ
ทำไมดูเรียวเขามาใกล้400,000 subscriber แล้ว อ๋อ ยิ่ง level up สัตว์เลี้ยงด้วย
เราได้เยอะมากเลย หน่อยนะคน เสร็จแล้ว
โอ้
หน่อยแน่นะคง ลอกฉันเป็นได้
level up พวกนี้ได้เยอะเลย13 ล้านเองเหรอถูก
อะไรจะพูดกับใคร นี่นะกุ้งนี่ วางฝั่งนี้ดีกว่า
อ๋อยิ่งเสลียงเวลเยอะต้องยิ่งใช้เสลียงเยอะขึ้น
สวยจริงๆเลย
โอเคมา
ทุกคนช่วยกันหน่อยนะ ดูซิเงินเราเท่าไหร่แล้ว
อืม
544เองเหรอ
Yes.
ดูอันนี้สิ อ้าวซื้อยังไม่ได้ โอ้โห
เฮ้ยมันดี้ นี่
วางไง
ตามลงมาเรามีอะไรจะโชว์เธอ
เออ
ตามลงมา เราซื้อได้แต่เธอซื้อไม่ได้ <laughs> ฮ่าฮ่าเธอไม่มีเตียง <laughs> ฮ่าฮ่าไปแล้ว
ฉันนอนที่เบาะมา
ทุกคนกด subscribe ให้เราคิดว่ามันนี่เป็นรูไหมทุกคน
จริงเหรอทุกคน ว่าเราเป็นรูปอะ
อืม
แล้วก็อันนี้คือแบบ ตอนนี้เรารวยมากเลยอะ
เยอะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
ถ้าเกิดอยากรู้ว่า subscriber เราแบบนี้คงไปเท่าไหร่
ไม่ต้องอยากรู้แล้วเราชนะอยู่แล้ว
โอ้ยแน่